กราบสวัสดีท่านผู้ชมเด้อพี่น้อง กลับมาสู่ช่องกินไปคุยไปตามสบายคุณนายอีเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็อีกเช่นเดิมพี่น้อง มาไฮ่คือเก่าจ้า พอดีมาเอาบักโมไปกินพี่น้องละเบิ่งนะจ้า พอดีมาปิดเอาบักแตงโมพี่น้องเอ้ย หน่วยนี้ก็สิสุกอยู่ดอกตี้เบิ่งทรง นี่จ้ะ แตงโมลูกใหญ่ๆ เลยพี่น้อง นี่ มาปิดเอาแตงโมไปกิน ปลูกไว้ถ้ากินจ้าพี่น้อง พอได้เป็นปุ๋ยเนาะจ้าเนาะ พอได้เป็นปุ๋ย เนี่ย พอได้เป็นปุ๋ยให้อ้อย อ้อยก็สิได้งามเนาะจ้าเนาะ ไคอยู่บ่มีอีกาพี่น้องเอ้ย เบิ่งหน่วยนี่ หน่วยนี่บ่รู้ว่าสิสุกบ่ เบิ่งจ้ะ โอ้ หน่วยนี่ เบิ่ง หน่วยนี่สิเป็นจั่งใดเด้อ สุกบ่ สิบ่สุกแล้วบ่นี่ เอาไว้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ หาเทื่อมันบ่สุก เดินไปด้วยกันพี่น้องจ๋า หน่วยนี้เป็นจั่งใด หน่วยมนๆ นี่ ได้เรียกกินพี่น้องเอ้ย หังบ่ฮู้ว่าสุกบ่สุก เรียกบ่เป็นจ้า เอาปิดเอาหน่วยน้อยๆ นี่ล่ะ เอาสองหน่วยก็พอ เบิ่งพี่น้อง อ้อยก็จั่งซี่ล่ะเด้อพี่น้องเอ้ย อ้อยขอนแก่นกับอ้อยเคจ้า อ้อยขอนแก่นกับอ้อยเค ปลูกอันบักอือนำ บักโมนำจ้า เหน็บ บักแตงกิ่ง เบิ่งพี่น้อง อ้อยก็เกิดดีเท่าที่ควรอยู่จ้าพี่น้องจ้า ฝนตกมากะสิงามอยู่ดอกเบิ่งทรง เพราะว่าหยังว่าติ เพราะว่าตอนนี้มันยังแห้งแล้งอยู่จ้า คันฝนตกมา หน่ออ้อยก็สิเริ่มแตกออกเนาะจ้าเนาะ นี่ล่ะจ้า แม่นไปเบิดล่ะจ้านี่อ้อย อ้อยมันข้างเทิง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกการติดตามเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณที่บ่ถิ่มบ่ป๋ากันเนาะพี่น้องเนาะ สุขกายสุขใจเด้อพี่น้องเด้อ คิดสิ่งใดได้สิ่งนั้นเด้อจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง